สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะ ห่อพัสดุเพื่อตรวจเช็คสินค้า พัสดุชุดนี้ก็จะเป็นอะไหล่ ที่สั่งซื้อมาจากประเทศจีนก็ ใช้เวลาขนส่งอยู่ที่ประมาณ 9 วัน เมื่อได้รับสินค้าแล้วก็จะมาตรวจเช็คดูว่าสินค้า ที่เราสั่งซื้อมาได้ตามสเปคที่เราต้องการหรือเปล่า เพราะว่า อุปกรณ์หรืออะไหล่ชุดนี้ เป็น ชุดมอเตอร์ขนาดเล็กที่ใช้กับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือ พัดลมดูดฝุ่น ตามสเปคที่สั่งซื้อมาก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ใช้แรงดัน จากแบตเตอรี่ได้ตั้งแต่ 3 โวลต์ถึง 12 โวลต์ ก็จะเป็นถ้าใช้กับ 3 โวลต์ก็จะได้ 2,700 รอบ ถ้าเป็น 6 โวลต์ก็ได้ประมาณ 4,000 รอบ คุณสมบัติที่ทางร้านค้าได้อธิบายไว้เกี่ยวกับการทำงานก็จะเป็น ช่วงการทำงานก็อยู่ที่ 1.5 ถึง 12 โวลต์ แรงดันไฟฟ้าปกติ ก็ใช้อยู่ที่ 3 โวลต์ถึง 12 โวลต์ สีก็จะเป็นสีเงิน วัสดุเป็นโลหะ ก็ขนาดอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตร ตอนที่สั่งซื้อก็ไม่มีเวอร์เนียก็ไม่ได้ วัดขนาดไปก็ได้เอาตลับเมตร วัดระยะไปก็ เป็น อะไหล่ที่ใกล้เคียงกับที่ต้องการจะใช้งานและรูปร่างรูปทรงก็ตรงตามสเปค ก็ตามรูปแบบที่ผมได้เทียบอยู่ตอนนี้ มอเตอร์ที่มีสายไฟแล้วก็ ด้านล่างที่ เชื่อมกับสายไฟอยู่ก็จะเป็นรุ่นเก่าหรือตัวเดิม ส่วนตัวใหม่ที่สั่งซื้อมาก็จะเป็น ด้าน ซ้ายมือที่เป็นสีขาว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแกะเครื่อง หุ่นยนต์ดูดฝุ่นออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนอะไหล่หรือเปลี่ยนมอเตอร์ อันดับแรกให้เราแกะ แปรงสำหรับปัดฝุ่นออกซึ่งก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรเราก็แค่ ใช้ไขควงเช็คไฟ แกะเบาๆ ที่ฐานของแปรงแล้วก็ งัดขึ้นเบาๆก็จะหลุดออกมา ขั้นตอนที่2เราก็จะมาไขสกรูรอบๆตัวเครื่อง ที่อยู่ใต้ท้องเครื่อง ช่วงนี้เราก็ พยายามขันน็อตให้ครบทั้ง6ตัวก็ไม่ได้ ยุ่งยากอะไรเมื่อเราคลายน็อตเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดฝาครอบ ที่เก็บ กล่องฝุ่น เมื่อเราเก็บออกมาแล้วเราก็ทำการ แยกชิ้นโดยการจับฝาบนยกขึ้นเบาๆทุกอย่างก็จะแยกชิ้นออกมา เมื่อเราถอดฝาครอบบนออกเราก็จะเห็น ชิ้นส่วนต่างๆหรืออะไรต่างๆและส่วนที่ผมกำลังจะ ทำการปรับเปลี่ยนก็คือมอเตอร์ชุดนี้ที่เป็นระบบพัดลมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่และก็แผงชาร์จต่างๆ ส่วนด้านบนก็จะเป็น มอเตอร์และก็สายพานโยงไปที่ ฐานสำหรับแปรง สำหรับระบบที่ ตอนนี้ทุกอย่างก็ยังทำงานได้อยู่แต่เนื่องจากว่ามอเตอร์ตัวที่ผมได้สั่งซื้อมา มันมีการช็อตเนื่องจากว่าเรา ทดสอบ การทำงานต่อเนื่องทำให้มอเตอร์มีอาการไหม้ ก็เลยทำให้แผงวงจรต่างๆช็อต ก็ได้ทำการถอดอะไหล่ออกไปแล้วก็หามอเตอร์ส่วนต่างๆ ที่ทดแทนมาเปลี่ยนไปก่อนและก็สามารถใช้งานได้แต่ ความแรงของแรงลมที่จะดูดฝุ่นเข้ามา ก็ไม่เพียงพอ ก็เลยได้ทำการสั่งซื้อตัวใหม่ ก็ได้สั่งซื้อมอเตอร์ จากเว็บทาง Shopee ก็เป็นของจากประเทศจีนตามที่เห็น ตามภาพที่ผมกำลังจะเอาออกมาให้ดู ในถุงหรือห่อพลาสติกที่เขา ใส่มอเตอร์มาก็จะมีบาร์โค้ดต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ตัวเดิมแล้วก็มอเตอร์ตัวใหม่ที่ได้สั่งซื้อมา ถ้ามาเทียบกันแล้วก็จะเป็นไซส์เดียวกันแกน ต่างๆรูปแบบต่างๆก็จะเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่เปลี่ยนแค่สีเฉยๆสำหรับ วงจรต่างๆหรืออะไรในตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรือ มีระบบเซ็นเซอร์อะไรมากมายก็จะเป็นระบบง่ายๆ สำหรับจุดนี้ที่ผมชี้อยู่ก็จะเป็นแผงวงจรที่ มีรอยดำ เนื่องจากการลัดวงจรของ ไฟฟ้าที่มอเตอร์มันช็อตอยู่ก็เลยทำให้แบตเตอรี่เข้าไป arc หรือเข้าไป ทำปฏิกิริยาอยู่ที่แผงวงจรทำให้แผงวงจรดำขึ้นมาแล้วก็มีควันออกมา สำหรับมอเตอร์ตัวที่ผมถืออยู่ที่ผมได้ใส่ทดแทนไปก็จะเป็นมอเตอร์จาก CD-ROM ของคอมพิวเตอร์ ก็สามารถใช้งานได้แต่แรงลม หรือความเร็วรอบอาจจะไม่คงที่หรือไม่ เทียบเท่ากับรุ่นที่ผม กำลังจะสั่งซื้อมาเปลี่ยนนี้ ก็ได้ทำการถอดเอาตัวเก่าออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะทำการไล่ตะกั่วเพื่อ ความ แข็งแรง ระบบวงจรต่างๆระบบไฟต่างๆ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการแกะ เอามอเตอร์ตัวเล็กออกก่อนเพื่อที่จะใส่มอเตอร์ ที่เป็นอะไหล่ตัวใหม่เข้าไปทดแทน ชุดนี้ก็จะเป็นชุด ดูดฝุ่นหรือโบ สำหรับดูดอากาศ เวลาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นวิ่งไป หาฝุ่น เมื่อเจอฝุ่นแปรงปัดก็จะปัดเข้ามาในระบบ แล้วก็ ชุดพัดลมตัวนี้ก็จะดูดฝุ่นขึ้นมาเก็บไว้ในกล่อง เก็บฝุ่น ตอนนี้ผมก็ได้บัดกรีสาย ชุดมอเตอร์ตัวใหม่ และก็จะทำการทดสอบดูว่า มอเตอร์ทำงานได้ตามสเปคที่เราต้องการหรือเปล่าและ ทดสอบว่า ระบบต่างๆยังทำงานได้ดีไหม เมื่อทำการเปิดเครื่อง ระบบต่างๆก็ทำงานได้มอเตอร์ที่ตัว สั่งซื้อมาใหม่ก็ได้ทำงานและก็ ระบบต่างๆก็ทำงานได้ตามปกติก็ถือว่า อะไรที่สั่งซื้อมาใช้งานได้ ขั้นตอนที่2หรือขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เพื่อที่ จะให้ ระบบต่างๆเข้ามา เป็นระบบเดิมและก็จะนำไปใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เดิม ที่ มีตำแหน่งการ ยึดสกรูต่างๆเราก็จะ ติดตั้งได้ง่ายๆ หลังจากที่ผมได้ประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ได้บัดกรี ส่วนต่างๆที่เป็นจุด ดำๆเมื่อกี้แล้วก็ เชื่อมสายไฟให้เข้าคงที่เรียบร้อย ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเช็ค ความเรียบร้อยของระบบต่างๆว่าทำงานได้ดีหรือเปล่า ในส่วนต่างๆที่ ได้ถอดออกมาก็ได้ตรวจเช็คและไล่วงจรต่างๆให้เหมือนเดิม เมื่อเราตรวจเช็คความเรียบร้อย ในส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บงานก็ จะทำการ ไขสกรูให้เข้าที่ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำแปรงปัดฝุ่น นำไปสวมเข้ากับ รูปแบบเดิมทั้ง2ตัวซึ่งก็จะมีมาร์กตำแหน่ง ก็จะเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็ ให้วางกับตำแหน่งให้ตรงกันและ ก็กดไปเบาๆ เมื่อเราประกอบชิ้นส่วนต่างๆครบ เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเปิดดูก็ ระบบต่างๆก็ทำงานได้ตามปกติ และก็ใส่กล่องเก็บฝุ่นแล้วก็ฝาครอบลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ตามปกติ สำหรับราคาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ ที่ผมสั่งซื้อมาก็ราคา 439 บาท ก็จะมีอะไรตามที่ เห็นในคลิปก็ไม่ได้มีอะไร ยุ่งยาก ก็ไม่ได้มีระบบเซ็นเซอร์อะไรมากมาย ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบ อัตโนมัติที่ใช้ระบบกลไกเสียส่วนใหญ่ ในส่วนนี้ก็จะนำผ้ามาติด เข้ากับด้านล่างหรือท้องของหุ่นยนต์ดูดฝุ่น เพื่อจะนำไปใช้งาน ตอนนี้ทุกอย่างก็ได้ประกอบ เข้าเรียบร้อยแล้ว และก็ทำการเปิดเทสระบบต่างๆก็สามารถทำงานได้ตามปกติ หลังจากที่เราประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการชาร์จ ให้แบตเตอรี่เต็มเพื่อที่จะนำไปใช้งาน เมื่อทำการชาร์จให้แบตเตอรี่เต็มแล้ว เดี๋ยวผมก็จะเอา หุ่นยนต์ดูดฝุ่นไปปล่อยเพื่อให้มันทำงาน เมื่อเราเสียบสายชาร์จไฟสีแดงก็ติด เมื่อไฟเต็มไฟสีแดงก็หายไป เมื่อเรากดเปิดเครื่องไฟสีน้ำเงินก็จะปรากฏขึ้น สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขออนุญาตจบ ประมาณนี้ หากผมอธิบายและผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ